ทุกข์คำสั้นๆ แต่กินใจ ใครได้ยินก็ไม่อยากเจอ แต่ความจริงคือไม่ว่าเราจะหนีไปไกลแค่ไหน สุดท้ายเราทุกคนก็ต้องพบกับทุกข์ ลองมองชีวิตประจำวันของเราดูสิครับ ตื่นเช้ามาเจอรถติด ไปทำงานเจองานล้น เจอเจ้านายกดดัน กลับมาบ้านก็ยังมีเรื่องครอบครัวรออยู่ บางคนมีหนี้สิน บางคนทะเลาะกับแฟน บางคนรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งๆที่มีเพื่อนมากมายในโซเชียล นี่แหละคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยทุกข์ คำว่าทุกข์ไม่ได้หมายถึงแค่ความเศร้าหรือความเจ็บปวด แต่หมายถึงความไม่สมบูรณ์ ความไม่แน่นอน ความไม่เป็นอย่างใจ เราอยากได้สิ่งหนึ่งแต่ไม่ได้ ก็ทุกข์ เราอยากรักษาสิ่งที่มีไว้ แต่กลับเสียไป ก็ทุกข์ เราอยากให้ทุกสิ่งคงอยู่ตลอดไป แต่ความจริงคือทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือทุกข์ ในสมัยพุทธกาล พระพุทธองค์ตรัสว่า การเกิดก็เป็นทุกข์ การแก่ก็เป็นทุกข์ ความเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ และที่สุดแล้ว ความตายก็เป็นทุกข์ ผ่านมาแล้วกว่า 2,600 ปี ทุกข์ยังคงอยู่กับเราไม่เปลี่ยน เพียงแต่รูปแบบต่างออกไปตามยุคสมัย ทุกข์จากการเปรียบเทียบ ในโซเชียลมีเดียเราเห็นชีวิตของคนอื่นตลอดเวลา เห็นเขารวย เห็นเขาสวย เห็นเขาเที่ยว เห็นเขาประสบความสำเร็จ แล้วเราก็หันกลับมามองตัวเอง แล้วรู้สึกด้อย รู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่เรามี ทุกข์จากเศรษฐกิจและการเงิน ราคาของแพง รายได้ไม่พอ หลายครอบครัวเป็นหนี้ ต้องทำงานหนักเกินเวลาเพื่อจ่ายหนี้ แต่ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย และใจก็ไม่เคยสงบ ทุกข์จากความสัมพันธ์ ความรักที่เคยมีความสุข กลับจบลงด้วยความเจ็บปวด บางคนเชื่อว่าเจอรักแท้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปกลับเต็มไปด้วยการทะเลาะ ไม่เข้าใจกัน หรือแม้แต่การเลิกรา ทุกข์จากสุขภาพ คนยุคนี้เจ็บป่วยจากการใช้ชีวิตเร่งรีบ โรคความดัน เบาหวาน โรคเครียด และแม้กระทั่งโรคซึมเศร้า พอเจ็บป่วยก็เสียเงิน เสียเวลา และเสียใจไปพร้อมกัน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้เรารู้ทุกข์ เพราะถ้าเราไม่รู้ เราก็ไม่วันหาทางแก้ เหมือนเวลาเราเจ็บป่วย ถ้าไม่รู้ว่าเป็นโรคก็ไม่รักษา แต่ถ้าเรารู้ว่าเราป่วย เราก็เริ่มหาหมอ เริ่มหายามารักษา เพราะฉะนั้นการรู้ทุกข์คือจุดเริ่มต้นของการเดินไปสู่ทางออก ที่จริงแล้ว ทุกข์ก็คือครูที่ดีที่สุดในชีวิต ทุกความผิดหวัง ทุกการสูญเสีย ทุกความล้มเหลว มันสอนให้เราเติบโต ให้เข้าใจชีวิตมากขึ้น คนที่เคยล้มเหลวในการทำงาน จะรู้คุณค่าของความสำเร็จเล็กๆ คนที่เคยเสียคนรัก จะเข้าใจว่าความรักที่แท้จริงคือการให้ ไม่ใช่การยึดครอง คนที่เคยป่วยหนัก จะซาบซึ้งกับการได้หายใจและมีสุขภาพดี ดังนั้นแทนที่จะเกลียดทุกข์ ลองมองว่าทุกข์คือบทเรียนที่ทำให้เราตื่นรู้ ชีวิตทุกคนต้องเจอทุกข์ ไม่มีใครหนีได้ แต่เรามีทางเลือกว่าจะจมอยู่กับมัน หรือจะเรียนรู้จากมัน ทุกข์ไม่ได้มีไว้ให้เราทุกข์ แต่มีไว้ให้เราตื่นรู้